วัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้านุ้ยก็จะยำผักกูดอีกแล้วนะคะนี่ผักกูดก็ซื้อมาจากสี่แยกนะคะ ที่เป็นตลาดอยู่อำเภอคอนสาบนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะนี่ป้านุ้ยก็ซื้อมา แล้วก็มาเด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้านุ้ยจะนำไปลวกแล้วนะคะป้านุ้ยกำลังจะตั้งน้ำนะคะ แล้วก็เพื่อจะลวกนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกสักแป๊บนึงก่อนนะคะป้านุ้ยก็จะลวกผักกูดก่อนนะคะน้ำเดือดแล้วนะคะแล้วก็จะใส่ ผักกูดลงไปเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังดูขั้นตอนในการลวกนะคะ ลวกผักกูด เราก็จะลวกเห็ดชิเมจิลงไปด้วยนะคะ อันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมานอกน้ำเย็นนะคะ เป็นน้ำที่ป้านุ้ยใส่น้ำแข็งไว้นะคะ เพื่อจะคงความสดชื่นแล้วก็ความเขียวของผักกูดของเรา ตอนนี้เรากำลังจะลวกฮอทดอกนะคะ ใส่ฮอทดอกด้วยนะคะยำผักกูดของเรา นี่นะคะ เราก็จะมีหมึกกุ้งนะคะ ที่เราจะลวกนะคะ โอ้ ตอนนี้เรากำลังรวนหมูสับนะคะ ว้าว อันนี้หมึกกุ้งที่เรารวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะแบ่งยำหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้เราก็เริ่มซอยตั้งโอนะคะ ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมปรุงน้ำยำกันเลย
อะไรจะเป็นเงินเป็นทองหมดเห็นก็ผัด
อ่าอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น อ่า พริกขี้หนูสวนซอยนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะใส่เป็นกระเทียมโทน ลงไปทำเป็นน้ำยำนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มปรุงน้ำยำแล้วนะคะ ใส่น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ
ในโน่นละเอียด
มะนาว เออ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ เพิ่มความหวาน มาแล้วนะคะ น้ำยำเราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเรามาคนให้เข้ากันนะคะ นะคะ อันนี้คือที่เราลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาคลุกเป็นยำนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำยำลงไปนะคะ น้ำยำเราก็ปรุงได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นเมนูยำผักกูดนะคะ ได้ ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีผักนะคะ แต่เราก็จะได้แบบ คือผักกูดเป็นผักที่หากินได้ยากเหมือนกันนะคะ ที่เป็นอ่อนๆ แล้วก็ราคาถูกนะคะ เป็นยำผักกูด แล้วก็อันนี้เราใส่รวมหลายอย่างเลย เป็นทั้งหมูสับ ไส้กรอกก็คือฮอทดอกนะคะ แล้วก็มีหมึกกุ้งนะคะ ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดจานนะคะ เมนูยำของป้านุ้ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยำผักกูดนะคะ หน้าตาน่าทานเลยทีเดียวนะคะ นี่ยำผักกูดนะคะ